ก่อน
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะบุกละบ้านต้นน้ำด้วยกู
เอาเริ่มเลย
ตามทางสิ <laughs> กูไม่รู้ทาง
เดินเดินไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวบอก
มึงใช่ไหมต้องเซ็นมึงจะบอกต้องถ่ายเด็กอะ
ใช่
ไอ้ที่กูต้องเซ็นเซอร์ชื่อนะ เอาร้านน้ำ ตรงนี้ใช่ไหมที่มึงหมายถึงว่าให้แม่มึงไปจอด
เออ
ที่นี่ไง
เออไม่ใช่ดิหมายถึงตรงนู้นอ่ะเห็นไหมข้างโรงงานอ่ะ
อ๋อ อ่า
เอาละเดินตรงเข้าไปกำแพงสีขาวเลี้ยวซ้ายเจอเลย
โอเคทีนี้มันต้องนำแล้ว
ระวังหมาด้วย เขาเลี้ยงหมาไว้เยอะมาก ไม่ใช่นี้สิกำแพงสีขาว
ว่ากูปิดก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขานึกว่ากูจะมาฟาดใคร เตรียมฟาดไว้เลย
ประตูแรกเลย
น่ะ
ใช่ใช่ใช่ เปิดมาก็แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ยถอย เอาเต้นถอย
บลู
ถอยดิ
เนี่ย
แค่นี้
แค่แรกก็แย่แล้ว
แค่แรกก็แย่แล้ว มาดีกว่า กลัวว่าเราปฏิเสธต่อการเดินแล้วเรากลับมา เช็คหลังแล้วหน้าไม้ทีนี้ เดินผ่านหลังไว้เดี๋ยวกูเช็คหลังให้ ถอย
เรารอดแล้วท่านผู้ชม
ว่าก็เคลียร์แล้วมันหาลุงน้อย
ฮะ
มันดังขึ้นนะทำไมกูเห็นหมา
เกือบล้ม
โอเคละ แผนใหม่ไปเตรียมรถมา
ทำไมไม่โทรหาต้นน้ำก่อนอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้สนิทกับมันขนาดนั้นแต่พอรู้จักอยู่
เดี๋ยวกูโทรเองก็ได้
มึงรู้จักมันเหรอ
เออสิ
อ่ะก็งั้นโทรเลย
กูอยู่ใกล้กับมันขนาดเนี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไลน์ไหมน่าจะมีอยู่ ถือกล้องเลย
ไอ้เหี้ยแบตก็หมดแล้ว แบตกล้อง
เหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
อยู่แค่ไหน
หนึ่งขีด
เหลือนานแค่ไหน
ไม่บอกมันไม่บอกมันบอกแค่1 ขีด
มันมาหรือยัง มาแล้วมาแล้วกำลังเดินมา โล่งเหรอ โอเคไม่มี
กูเห็นหมาแล้วกลัวไอ้เหี้ย นะ หลังไหน เนี่ย
ใช่ต้นน้ำเห็นไหมน่ะเขียนชื่อไว้อยู่น่ะ
อ่า
เอาคือมึงถ่ายกล้อง
เออ มึงรู้ไหมกูกลัว
มึงมาทำไมเนี่ย
ตกปลา
กูเห็นไลฟ์สดอยู่ เจอกล้องแพงปะ
ก็กล้องกูอะ
ไม่
อ๋อเออว่ะ
ลืมไปแล้วเหรอ
กล้องอะไรเนี่ยกูไม่ดูเลนไง
นี่ไงฮะเซอร์ไพรส์
กูรู้แล้วว่ามึงมา
เออ
กูเห็นไลฟ์สดอยู่
คุณรู้ได้ไงครับ
ก็เห็นมันไลฟ์สดตกปลาอยู่
คุณจำบ่อได้เหรอ
เออกูจำบอกได้ เออกูจำบอกก็ได้วะ
แต่ว่า
อ๋อเข้าไปบ่อยดิวะ
เออเข้าบ่อยๆอ่ะ
ไอ้บ้า
กูก็ลืมว่าเราไลฟ์กันอดเซอร์ไพรส์เลย
เออ ตอนแรกกูไม่คิดว่ามึงอยู่แถวนี้จนแม่กูพูดอะ
ไม่รู้ว่ามึงอยู่นี่จนแม่มึงพูด
กูรู้ก่อนมึงอีกไอ้เหี้ยกูคือกูรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้เว้ย
อย่างนั้นเอาอะไร ถ้ากูไม่ได้ถ้ากูไม่ไรอะ
ไม่คือ
มึงช่วยยืนห่างๆหน่อยกล้องไม่เห็นหน้าพวกมึงเลย
ถ้ากูไม่อะไรกูก็รู้กูจำได้ว่า
โอเคแล้ว
แม่กูบอกว่าเอ้ยแม่วอเตอร์บอกว่ารู้จักอัศวิน กูรู้เลยอยู่บ้านข้างกูแน่นอนไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงก็ยืนห่างกันจังเลยกูจะถ่าย
แล้วมาแต่กี่โมงวะเนี่ยที่กลับ
กูมาตั้งแต่ตอนไหนอะบ่ายปะ
ยังไงครบ ประมาณช่วงบ่ายๆ
เออช่วงบ่ายๆมันพากูหลง กูพูดอะไรมันพา
ไอ้มึงคนแถวนี้จริงปะเนี่ยมึงคนแถวนี้จริงปะเนี่ย
คือตอนนั้นมันกำลังคือตอนนั้นอยู่ในแถบหน้าตก
คือมันต้องมีทรายไปก่อนกลับรถใช่ปะ
เออ
กูพามันกูลืมหาเลี้ยวกูพามันขึ้นสะพานเลย
โอ้ย โอ้ยมาคือสะพาน
หลงสองรอบ แล้วมันจำทางคือแล้วคือทางนั้นอะมันคือทางที่เราพวกเราไปล้อๆตั้ง20 วัน มันจำไม่ได้
จำไม่ได้
เมมน้อยเมมน้อย
อย่างน้อยมัน
เมียมน้อย
ยังไม่ดับใช่ไหม
ยังไม่ดับยังไม่ดับยัง
มึงรู้ไหมพวกกูรู้อย่างเดียวหมาไม่ก็ไอ้เหี้ยนะแบตอันไหนจะดับกว่ากันนะ เมื่อเหลือแบตมันขีดเดียว
ชีวิตกูกับกล้องอะไรจะดับก่อน
อ้าวไม่มีเบ็ดกล้องสำรองเหรอ
เอออยู่ไม่ได้เอามา ที่ชาร์จกูไม่ได้เอามา
โอ้ย แล้วคือมีแต่แบตกล้องเลยที่เอามา
แบตเปล่า
ทุกคนก็ขยันเดินจังเลย
เดินกี่ชั่วโมงอ่ะ
ๆฮะ
เดินได้กี่ชั่วโมง
ตั้งแต่บ่ายอะ
ตั้งแต่บ่าย
ตอน
ตั้งแต่บ่าย5 ชั่วโมง
ตกปลาอย่างเดียว
อัดคลิปกล้อง5 ชั่วโมง
ก่อนหน้านี้ได้โป๊กเกอร์
เอ้ยกูแจ้งความไอ้เหี้ยเล่นการพนันไอ้สัส
เอ้ย เก็บ
ยังไง ดีที่เก็บก็
เก็บฝังนี่เลย
เราพูดมันมาขุดดิน
ตอนแรกก็ใช่ก็จะขุดหาไอ้พวกไส้เดือนตอนแรกกูขุดไปกูเจอแมงเหี้ยอะไรไม่รู้
เลี้ยงอะไรไว้ใต้ดินอ่ะเลี้ยงอะไรไว้ใต้ดิน
ใต้ดินบ้านน้องก็ดิไม่ใช่บ้านกูกูจะรู้ไหมล่ะ
บ้านน้องกูขุดไปเหี้ยอะไรตอนนั้น
แต่ละที่ไม่เหมาะกับไอโอทั้งนั้นมานี่ต้นน้ำแม่งก็เลี้ยงหมา3-4 ตัวไปนู่นแม่งก็มีพิษบู
แต่บ้านแม่งก็มีแมว มึงพิษบูอันนั้นยังพอได้อยู่ไม่ยังกลัวอันนี้หมาแบบห้องกลัว
ไม่ใช่หมากูหมาอะไรไม่รู้หมาบ้านฝั่งนู้น
แต่ในบ้านมันมีเลย
ไม่มี
<laughs> อ้าวไม่มีหรอ
เออตายไป
จำได้เมื่อก่อนมีอยู่นะ
ตายไป
ตายไปแล้วหรอ
ตายไปเลยเนี่ย
ตายตอนไหนวะกูเพิ่งมาไม่กินไม่นานเลยมันถ้ากูจำได้นะ
ตายไปแล้วมาตายไปหลายเดือนแล้วเดือน ก่อนปีใหม่อ่ะ
จากคลิปเซอร์ไพรส์เป็นคลิปเศร้าเฉยเลย
เศร้าเลยไอ้เศร้าเลย
ไปกินหมูกระทะปะ
ฮะ
กินหมูกระทะไหม
หมูกระทะ
เออความจริงแล้วนะความจริงแล้วก็คือถ้ากูไม่มาคือมันก็ไม่ได้แดก
ทำหมูกระทะกันวันนี้
ถ้ามันไม่มากูต้องแดกหมูมา
มึงกินมาม่ามากี่วันแล้วเนี่ย
หลาย
ก็ไม่แล้วแต่วันส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินแล้วเพราะว่าเริ่มออกกำลังกายไงเดี๋ยวบวม
เอ้ยเอาดีเอาดี
มึงเห็นก้าวกูไหม
เอาดีเอาดีดี